สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนกันเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันค่ะ ในหัวข้อความสัมพันธ์ค่ะ วิดีโอชื่อโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ค่ะ topic ที่ 1 ค่ะ โดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ โดเมนก่อนนะคะ โดเมนคืออะไร สัญลักษณ์ของเราคือ dr ตัวนี้ค่ะ มันก็คือเซตของสมาชิกตัวหน้าค่ะ ตัวหน้าของคู่อันดับ ทั้งหมดใน R ค่ะ เซตของสมาชิกตัวหน้า ก็คือปกติเราจะมีคู่อันดับ A B ใช่ไหมคะ โดเมนก็คือตัว A เอาตัวหน้าทั้งหมดเลย เวลาเราเขียนสัญลักษณ์ก็คือ dr จะเท่ากับเซตของ x ที่อยู่ใน A โดยที่มี y อยู่ใน B ซึ่ง x y อยู่ใน R ค่ะ ถัดมาค่ะ range สัญลักษณ์ก็คือ r แล้วก็มีห้อย r ตัวนี้ มันก็คือเซตของสมาชิกตัวหลังค่ะ ของคู่อันดับ ทั้งหมดใน R นั่น range R ก็คือเซตของ y ที่อยู่ใน B โดยที่มี x อยู่ใน A ซึ่ง x y อยู่ใน R ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ กำหนดให้ R ตัวนี้นะคะ สังเกตว่ามีความสัมพันธ์เป็นเซต เป็นความสัมพันธ์เลยนะ จาก A ไป B จงหาโดเมนและเรนจ์ของ R ค่ะ เพราะฉะนั้นโดเมน สัญลักษณ์ก็คือ D R ตัวนี้นะ ก็คือเซตของสมาชิกตัวหน้าค่ะ มี 1 มี 2 3 5 7 ก็ 1 2 3 5 7 อันนี้เราจะเรียกมันว่าโดเมน เลนส์ค่ะ ก็คือเซตของ A B C ตัวซ้ำเราก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ ก็คือ A B ตัวนี้ ก็จะได้เลนส์เป็นตัวนี้ ไม่งงนะ มาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ ให้ A เป็น 1 2 3 4 5 6 นะคะ S ก็คือเป็นอยู่ใน A cross A ก็คืออยู่ในนี้แหละ แล้วก็ y เป็น 6 ลบ x นะคะ จงหาโดเมนของและเลนส์ของ S โอเคนะ เริ่มค่ะ ก็ S ของเราเป็นอะไรบ้าง เราก็ลองใส่ x ลงไปค่ะ S เป็น 1 ถ้า S เป็น 1 y เป็นเท่าไหร่คะ y ก็เป็น 5 S เป็น 2 ค่ะ 2 y เป็นอะไรเอ่ย y ก็เป็น 4 4 ยังอยู่ในนี้นะ แล้วก็ s เป็น 3 x เป็น 3 นะคะ x เป็น 1 y เป็น 5 เนาะ แทน 1 ลงไปได้ 5 ค่ะ x เป็น 2 แทนลงไปก็ได้ค่า y เป็น 4 ค่ะ x เป็น 3 แทนลงไปก็ได้เป็น 3 ถัดมาค่ะ x เป็น 4 y ก็เป็น 2 แทนให้ครบทุกตัวนะ x เป็น 5 ค่ะ y ก็เป็น 1 แต่แทน x เป็น 6 แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้า x เป็น 6 y จะเป็น 0 ถูกไหม 0 อยู่ใน A ไหม ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ S ก็คือเป็นเซตนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ให้หาโดเมนของ S โดเมนของ S ก็คือสมาชิกตัวหน้า คือ 1 2 3 4 5 ค่ะ แล้วก็เลนส์ของ S ก็คือ 5 เราจะเรียงก็ได้นะ 1 2 3 4 5 เหมือนกัน ก็จะได้แบบนี้ออกมา ทางโดเมนและเลนส์ของความสัมพันธ์ S ค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ให้ A เป็น 1 2 3 4 5 R เป็นความสัมพันธ์ x y คู่อันดับ x y ที่อยู่ใน A cross A ค่ะ เงื่อนไขก็คือ x มากกว่า 3 แล้ว y เท่ากับ 5 เป็นอะไรได้บ้าง x มากกว่า 3 y เท่ากับ 5 ถ้า x มากกว่า 3 x ก็เป็นอะไรคะ ก็เหลือแค่ 4 5 6 เนาะ ก็ 4 5 ใช่ไหมคะ y เป็น 5 ตลอด 5 5 แล้วก็ 6 5 ค่ะ เพราะฉะนั้นโดเมนของ R ก็คือเซตตัวหน้าก็คือ 4 กับ 4 5 แล้วก็ 6 เลนจ์ก็คือ 5 ตัวเดียว ไม่งงเนาะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ ให้ R ค่ะ เป็นเซตตัวนี้นะคะ x กับ y อยู่ใน R cross R ค่ะ แล้ว y เท่ากับ square root 4 ลบ x กำลังสอง จงหาโดเมนและเรนจ์ของ R ค่ะ โดเมนนะคะ มันก็คือค่า x ใช่ไหมคะ โดยที่ตัวนี้จะต้องทำให้ y ตัวนี้หาค่าได้นะคะ ดังนั้นเนื่องจาก square root 4 ลบ x กำลังสองตัวนี้ค่ะ เป็นจำนวนจริง ความหมายของเป็นจำนวนจริงก็แสดงว่าอะไรคะ ก็คือ 4 ลบ x กำลังสอง หรือใน square root ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับ 0 ค่ะ แก้สมการ สมการตัวนี้ หาค่า x ออกมาค่ะ ก็จะได้เอาลบคูณตลอดนะคะ แยกตัวประกอบค่ะ เราก็จะได้เส้นจำนวน เป็นตัวนี้ อยู่ช่วงลบใช่ไหมคะ เพราะว่าสมการน้อยกว่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น ค่า x หรือโดเมนของ r ค่ะ ก็คือช่วงปิดลบ2ถึง 2 ค่ะ ถัดมาเรามาหา range นะคะของ r กัน ก็เนื่องจาก x ค่ะ ค่า x ของเราเป็นไงคะ อยู่ระหว่างลบ2ถึง 2 ค่ะ เราโด range ของเราก็คือค่า y ใช่ไหมคะ เราต้องพยายามทำให้ค่า x ของเราตัวนี้ รูป x ตัวนี้นะ อยู่ในรูปนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องยกกำลังสองค่ะ x กำลังสองก็คืออะไรคะ ก็ต้องอยู่ระหว่าง 0 กับ 4 ค่ะ ใส่ลบทั้งอสมการเราจะได้อยู่ระหว่างลบ4กับ 0 แบบนี้ จากนั้นเอา 4 บวกทั้งอสมการค่ะ เพราะฉะนั้น 4 ลบ x กำลังสองก็ต้องอยู่ระหว่าง 0 กับ 4 ค่ะ ใส่ square root ค่ะ ทั้งอสมการ เราจะได้ฝั่งนี้ก็คือได้ 0 ด้านนี้ก็คือได้ 2 เหมือนตัวนี้แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ y ค่ะ ก็ต้องอยู่ระหว่าง 0 กับ 2 เราก็จะได้ค่า range ของ r ค่ะ ก็คือช่วงปิด 0 ถึง 2 ค่ะ ถ้าเจอความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปเซตแบบบอกเงื่อนไขตัวนี้ เราจะต้องพิจารณาค่ะ ตัวนี้ตามเซตที่โจทย์ให้มา อันนี้เป็นจำนวนจริงก็แสดงว่าตัวนี้หรือใน square root เราต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ค่ะ แล้วเป้าหมายของเราก็คือหาโดเมนก็คือหาค่า x ว่า x อยู่ในช่วงอะไร หรือว่าอยู่ในรูปของเซตอะไรค่ะ ส่วนค่า range ของ r ก็คือหาค่า y เราได้ x จากโดเมนแล้ว เราก็เอา x ตัวนี้ค่ะ มาจัดรูปให้อยู่ในรูปของ y ให้ได้ แล้วเราก็จะได้เซตของ range ของ r ค่ะ ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ กำหนดให้ r นะคะ เป็นเซตนี้ค่ะ จงหาโดเมนและเรนจ์ของ r ค่ะ เราพิจารณาโดเมนก่อนนะคะ จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะแทนค่า x นะคะ เป็นจำนวนเต็ม อะไรก็ตาม เราจะได้ค่า y ออกมาเป็นจำนวนเต็มเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแทนค่า x นะคะ ด้วยจำนวนเต็ม ก็จะสามารถหาค่า y ที่มันเป็นจำนวนเต็ม เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นโดเมนของ R ก็คือเซตของ x โดยที่ x อยู่ในจำนวนเต็ม หรือก็คือจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ ถัดมาคือเลนจ์นะคะ ก็จะเห็นว่า ไม่ว่าจะแทนค่า y ค่ะ ด้วยจำนวนเต็มใดๆ ก็จะสามารถหาค่า x เป็นจำนวนเต็มเสมอค่ะ เพราะฉะนั้น range ของ r ก็คือเซตของ y โดยที่ y อยู่ในจำนวนเต็มค่ะ มันก็คือจำนวนเต็ม โอเค อย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ วันนี้ขอจบวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ